สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเนื้อหากันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีแหล่งข้อมูลน่าสนใจทีเดียว เป็นวิดีโอที่เขาสกัดบทเรียนจาก3ก๊กครับ ตั้ง 51 ข้อเนี่ย
โห สามก๊กนี่เป็นอะไรที่อมตะจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่นิยายสนุกๆ แต่แบบว่าแฝงข้อคิดไว้เยอะมาก
ใช่ครับ ภารกิจเราวันนี้ก็คือดึงเอาภูมิปัญญาตรงนั้นแหละ มาดูกันว่าจะปรับใช้กับยุคนี้ยังไงได้บ้าง
ค่ะ คือหลักการหลายอย่างมันยังใช้ได้จริง ๆ นะคะ ทั้งเรื่องคน เรื่องกลยุทธ์
เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ประเด็นแรกที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือเรื่องการรอคอยครับ
อืการรอคอย
ในวิดีโอก็เปรียบเหมือนเสือซุ่มรอจังหวะเลยนะ แล้วก็อ้างซุนบูด้วยว่า เมื่อเอาชนะไม่ได้ก็ต้องรอ
ค่ะ ซึ่งการรอในที่นี้มันไม่ใช่การแบบอยู่เฉยๆ หรือลังเลนะคะ
โอ้ไม่ใช่หรอครับ
ไม่ใช่ค่ะ แต่มันเป็นการรออย่างมีกลยุทธ์อะค่ะ คือต้องรู้ว่ารอดูสถานการณ์ รอสะสมกำลัง หรือรอให้อีกฝ่ายพลาด
เหมือนซูมาอี้ตอนเจอขงเบ้งนี่แหละครับ
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างชัดมาก ซูมาอี้รอจนขงเบ้งสุขภาพแย่ลงไปเอง การนิ่งนี่คือส่วนหนึ่งของปัญญาเลย ต้องมีเป้าหมายไม่ใช่รอไปเรื่อย
เข้าใจละครับ ไม่ใช่การอยู่นิ่ง ๆ แบบไม่ทำอะไรเลย แต่เป็นการวางแผนอย่างหนึ่ง
ๆ ประมาณนั้นค่ะ ทีนี้มันก็เชื่อมโยงกับอีกเรื่องคือ ความสมดุล
เรื่อง 4Q ใช่ไหมครับ IQ EQ PQ SQ
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลยกตัวอย่างขงเบ้งกับซูมาอี้ได้ดีมากเลย ขงเบ้งเนี่ย IQ สูงมากเก่งสุด
ครับ แต่ซูมาอี้ดูเหมือนจะธรรมดากว่านิดหน่อยไหม
ๆ ในแง่ IQ อาจจะใช่ค่ะ แต่ซูมาอี้เขาดูแล PQ หรือสุขภาพร่างกายตัวเองดีกว่าเยอะเลย กินอิ่มนอนหลับ
ในขณะที่ของเบ้งนี่ทุ่มเททำงานหนักจนร่างกายทรุดโทรมไปเลย
ถูกต้องค่ะ นี่คือบทเรียนสำคัญเลยคือ ความเก่งด้านเดียวมันไม่พอ ถ้าสุขภาพแย่ PQ ตก มันจะดึงอย่างอื่นลงไปด้วยหมดเลย
จริงด้วยครับ สุดท้ายสุมาอี้ก็พูดเองเลยว่า ชีวิตที่ยังอยู่คือชัยชนะ สุขภาพดีคือชัยชนะที่แท้จริง
ค่ะ มันคือการมองความสำเร็จแบบองค์รวมไม่ใช่แค่ด้านใดด้านหนึ่ง
และเรื่องการสร้างแดนบุคคลล่ะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ เล่าปี่กับโจโฉนี่คนละขั้วเลย
ใช่ค่ะ น่าสนใจมาก เล่าปี่นี่คือแบรนด์คุณธรรมเลยนะคะ คนดีมีเมตตา
ขนาดเริ่มจากไม่มีอะไรเลยนะ แต่คนเก่งๆ อยากไปอยู่ด้วย ยอมลำบากติดตาม
นั่นแหละค่ะ พลังของแบรนด์ ส่วนโจโฉภาพลักษณ์อาจจะดูโหดหน่อย
ครับ ดูเป็นคนทะเยอทะยานทำทุกอย่างเพื่อเป้าหมาย
ๆ แต่เขาก็มีความชัดเจน เด็ดขาด แล้วก็ที่สำคัญคือเข้าใจคน เขาให้ความสำคัญกับเรื่องปากท้องลูกน้องมาก กองทัพต้องเดินด้วยท้องนี่คือเรื่องจริงเลย
อ๋อ ทำให้ถึงแม้จะดูน่ากลัวแต่คนเก่งๆ ก็ยอมมาร่วมงานด้วย
ใช่ค่ะ แสดงว่าการบริหารคน การเข้าใจคนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญ ไม่ว่าสไตล์ผู้นำจะเป็นแบบไหนก็ตาม
อืม น่าคิดครับ ทีนี้ประเด็นสุดท้ายที่แหล่งข้อมูลเน้นมากๆ เลย คือเรื่องปัญญา
ค่ะ ปัญญา
เขาบอกว่าปัญญาเนี่ยสำคัญกว่าความกล้าหรือความเมตตาอีกนะครับ อ้างซุนวูเลยว่าให้ปัญญาเป็นอันดับแรกทำไมถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ
เพราะปัญญาในความหมายนี้คือความสามารถในการตัดสินใจอย่างถูกต้องค่ะ รู้ว่าอะไรควรทำไม่ควรทำอะไรสำคัญกว่าอะไร
อ๋อ คือเป็นตัวควบคุมทิศทางทั้งหมด
ประมาณนั้นค่ะ มันคือความสามารถในการแยกแยะ รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องสู้ เมื่อไหร่ควรถอย หรือที่เขาว่า รู้หลบเป็นปีก รู้หลีกเป็นหาง
ครับ แล้วก็เรื่องการประเมินคนด้วยใช่ไหมครับ คบบัณฑิต ไม่คบคนพาล
ใช่เลยค่ะ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ การควบคุมอารมณ์ตัวเอง จะทำการใหญ่ใจต้องนิ่ง ถ้าใจไม่นิ่งเนี่ย มีความรู้มากแค่ไหน ก็อาจจะตัดสินใจผิดพลาดได้
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยครับ การคุยวันนี้ทำให้เห็นเลยว่า บทเรียนจากสามก๊กนี่มันลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ แล้วมันยังใช้ได้อยู่เลยนะ ทั้งเรื่องจังหวะเวลา ความสมดุล การเข้าใจคน แล้วก็พลังของปัญญาที่มาจากใจที่นิ่ง
ครับ เป็นแง่คิดที่ดีมาก ๆสำหรับการใช้ชีวิตในยุคนี้เลย
ๆ ค่ะ บทเรียนพวกนี้มันช่วยนำทางเราได้จริง ๆ นะคะ คำถามที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือว่า ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมด มีสิ่งเราเยอะแยะเนี่ย
ครับ
เราจะมีวิธีฝึกใจที่นิ่งของตัวเองยังไง เพื่อให้เกิดปัญญาแล้วก็เอาหลักการดีๆ พวกนี้มาใช้สร้างความสำเร็จแล้วความสุขที่มันสมดุลในแบบของเราเองได้บ้างนะคะ